เดี๋ยว ข้อสอบ Pre-test 30 ข้อนะเดี๋ยวเราไล่ไปตั้งแต่ข้อ1นะเมื่อวานก็ ยกตัวอย่างให้หลายเคสเราก็พอจะ อธิบายได้แล้วใช่ไหมว่า อะไรที่เป็นสถานบริการ อะไรที่ไม่เป็นสถานบริการใช่ไหมทีนี้มาดู ข้อ1นะครับข้อ1ถามว่า ข้อใดไม่เป็นสถานบริการตามพระราชบัญญัติสถานบริการ นะครับ ข้อ1นี้เป็นไหม ข้อ1เป็นไหม keyword อยู่ที่คำไหน
เป็นครับ ก็เต้นรำ
keyword อยู่ที่มีเวที ใช่ไหมมีเวทีให้ลูกค้าขึ้นรำวง นะครับคือ วงเล็บหนึ่งเนี่ยคือมีเวทีใช่ไหมมีพื้นที่ให้เต้นรำ จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สาวรำวงอ่ะ <laughs> จะมีคู่บริการหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมแต่หลักๆคือต้องมีพื้นที่ให้ลูกค้าได้เต้นรำ นะครับบริการพื้นที่ให้เต้นรำเนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะเปิดเวลาไหน นะครับไม่ว่าจะเปิดเวลาไหนก็ถือว่าเป็นสถานบริการนะครับสถานบริการตามมาตรา3วงเล็บ1ให้เปิดเวลาถึงกี่โมงถึงกี่โมง
สามทุ่มถึงตีสองครับ
ถ้าในเขตโซนนิ่งเปิดได้3 ทุ่มถึงตี 2ใช่ไหมนอกเขต
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนนะจำไว้ด้วยนะโอ้จำแม่นจำแม่น ข้อ2สถานที่จำหน่ายอาหารร้านอาหารนะครับ เป็นไม่เป็น ข้อ2เป็นหรือไม่เป็น
เป็นครับ
เป็นเพราะว่า
ให้ลูกค้าเต้นแถวโต๊ะ
ให้ลูกค้าเต้นใช่ไหมเป็นตามมาตรา3วงเล็บ4ข้อคอควายใช่ไหม ให้เต้นนะครับถ้าอนุญาตให้เต้นได้นะครับไม่ว่าจะเปิดหรือปิดเวลาไหนนะครับเป็นร้านอาหารนะครับให้เต้น นะก็ถือว่าเป็นสถานบริการ นะครับข้อ2สถานบริการตามมาตรา3วงเล็บ4เปิดได้ถึงกี่โมงในเขตโซนนิ่ง
ตีหนึ่งเหรอ
ตีหนึ่ง
วงเล็บห้าอ๋อครับตีหนึ่ง
เปิดได้ถึงตีหนึ่งนะในเขตโซนนิ่งถ้านอกเขต
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนนะครับเปิดได้ถึงเที่ยงคืน6 โมงถึงตีหนึ่งกับ6 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ ข้อ3ร้านนมสดมีพนักงานคอยนั่งกับลูกค้าเพื่อพูดคุยและบริการ เป็นไหม เป็นไหม
เป็นครับ
เป็นเพราะว่ามีพนักงานโอเค
มีพนักงานนั่ง
เป็นไปตามมาตรา3วงเล็บ2ใช่ไหมร้านอาหารมีคนบำเรอนะครับร้านอาหารมีคนบำเรอ ข้อ4ร้านน้ำชา มีการแสดงดนตรีสดปิดทำการเวลาตีหนึ่ง เป็นไหม
เป็นครับ เป็นครับ
เป็นตามมาตรา
วงเล็บห้าครับ
วงเล็บ5วงเล็บ5กับวงเล็บ4กอไก่ต่างกันยังไง
เรื่องเวลาครับ ใช่ไหมพี่
ไม่เด็ วงเล็บ4วงเล็บ4กอไก่วงเล็บ4กอไก่คือมีดนตรีสดใช่ไหมมีดนตรีสดและมีพนักงานนั่งกับลูกค้า จะปิดเวลาทำการไหนถ้ามีพนักงานนั่งมีดนตรีสดและมีพนักงานนั่งกับลูกค้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานบริการ ตามวงเล็บ4กอไก่ถูกต้องไหมอีวงเล็บ5ต่างกันแค่ตรงที่ มีแสดงสดอย่างเดียวไม่มีพนักงานนั่งกับลูกค้า แต่ปิดการแสดงคือแสดงสดหลังเที่ยงคืนได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นสถานบริการต่างกันแค่นี้นะครับเหมือนกันแต่ต่างกันแค่นี้ ว่ามีคนนั่งกับไม่มีคนนั่ง นะ มีคนนั่งกับไม่มีคนนั่ง วงเล็บ5คือมีดนตรีสดนะแต่ไม่มีพนักงานนั่งกับลูกค้าแต่ถ้าเล่นดนตรีสดหลังเที่ยงคืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานบริการ นะครับเป็นสถานบริการ ร้านมันไออย่างร้านชมดาวก้ำกึ่งเนี่ยสวีทดักเนี่ยมันก็เลยต้องปิดการแสดงก่อนเที่ยงคืนใช่ไหม ปิดก่อนเที่ยงคืนไม่งั้นถ้าถึงไม่มีพนักงานนั่งกับลูกค้าแต่ถ้าเล่นดนตรีสดเกินเที่ยงคืนก็ถือว่าเป็นสถานบริการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ1ตอบไม่มีคำตอบที่ถูกต้องนะครับตอบข้อ5เพราะฉะนั้น1ถึง4นี่เป็นสถานบริการหมดนะครับ
พี่แฟร์ครับ
ครับผม
ร้าน MK ที่ให้พนักงานเต้นบริเวณโต๊ะนี่ถือเป็นสถานบริการไหมครับ
มันเป็นลักษณะของ PR มากกว่าคือมันไม่ได้มาบำเรอลูกค้านึกออกไหม ยังไงดีอ่ะ อ๋อ แสดงเต้นใช่ไหม มันก็ไม่มีเจตนาเป็นสถานบริการอยู่แล้วอะ ดูที่เจตนาด้วย พี่ว่าไม่เป็นอะไม่เข้าแค่ร้านอาหารแล้วก็มี entertain ลูกค้าเป็นโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเฉยๆเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขาเต้นแต่เขาก็ไม่ได้ เป็นการแสดงโดยหลักอยู่แล้วอ่ะ entertain ลูกค้าเฉยๆ
โอเคครับ
อย่าไปหาเรื่องจับเขาทุกอย่างเลย <laughs>
เดี๋ยวซวย
ยื่นคำขออนุญาตตั้งสถานบริการที่ไหนกรุงเทพ ในกรุงเทพนี่เป็นของตำรวจหมดเลยนะใช่ไหมในกรุงเทพเป็นของตำรวจหมดเลยนะครับ
นครบาล
เป็นของตำรวจหมดเลย ก็ต้องยื่นที่ตำรวจนะครับ ยื่นที่ตำรวจ ผู้พิจารณาคือใคร ออกใบอนุญาต ในกรุงเทพ
ผบชนป่ะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะไม่ใช่ผบตรนะผบตรมีหน้าที่อะไร
รับอุทธรณ์ป่ะครับ
ถูกต้องพิจารณาอุทธรณ์นะครับพิจารณาที่จะให้ตั้งหรือไม่ให้ตั้งนะอยู่ที่ผบชนนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับแต่ยื่นต้องยื่นที่ ท้องที่นะครับยื่นที่สถานีตำรวจนครบาลแต่ละท้องที่นะครับเขาจะเสนอไปที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ข้อ2ตอบข้อ1ผู้ว่าไม่ออกใบอนุญาตตั้งสถานบริการอุทธรณ์ต่อใคร กี่วัน สถานบริการกี่วัน ตอบอะไรกันไป เมื่อวาน
รัฐมนตรีครับ
ยื่นต่อปลัดกระทรวง กี่วัน
30 วันป่ะครับ
30วันนั่นเดี๋ยวดูอะ ชัวร์แหละ30วัน อุทธรณ์ อะไรวะอุทธรณ์ เลยยังวะ อันนี้สั่งเพิกถอนสั่งพักใช้ ใบอนุญาตอุทธรณ์30วันนะถูกแล้ว นะครับยื่นต่อปลัดกระทรวงภายใน30วัน ไม่ใช่คนละข้อ นี่กรณีไม่ออกใบอนุญาตหรือไม่ต่ออายุใบอนุญาต ยื่นอุทธรณ์ภายใน30วันนะครับ ถ้าจังหวัดอื่นนี่ยื่นต่อปลัดกระทรวงนะครับถ้าในกรุงเทพยื่นต่ออธิบดีกรมตำรวจนะครับ โอเค ข้อนี้ คอมก็ช้า ข้อนี้ตอบข้อ1นะครับอุทธรณ์ต่อปลัดกระทรวงมหาดไทยภายใน30วัน นะโซนนิ่ง การกำหนดพื้นที่เพื่อออกอนุญาตหรืองดอนุญาตตั้งสถานบริการต้องตาเป็นกฎหมาย ในรูปแบบใด
กฤษฎีกาครับ
เป็นกฤษฎีกานะครับ ในโซนนิ่งก็จะมีกฎหมายมี ประมาณ2หน้านะครับแล้วก็แนบไปด้วยแผนที่นะครับแนบไปด้วยแผนที่ ล่าสุดเมื่อ2ปีที่แล้วนะเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงในหลายจังหวัดนะครับ4จังหวัดหรือ6จังหวัดไม่รู้นะ ที่มีการอนุญาตให้มีการตั้งได้นะครับ เพิ่มพื้นที่โซนนิ่งเข้าไป นะฮะ ใบอนุญาตตั้งสถานบริการมีอายุเท่าไหร่
31 ธันวา
ขอปีต่อปีนะขอปีต่อปีใบอนุญาตตั้งสถานบริการมีอายุถึง31 ธันวาของทุกปีของปีที่ออกใบอนุญาตนะครับ ก็ต้องขอใหม่ทุกปีนะครับต้องขอใหม่ทุกปี กฎกระทรวงแสงสว่างต้องมองเห็นหน้ากันในระยะกี่เมตร
1.5
นะครับตอบข้อ3 1.5 เมตร เปิดปิดสถานบริการ ถ้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่1 มกราเปิดได้ถึงกี่โมง
6 โมงเช้า
ถึง6 โมงเช้านะครับ วันปีใหม่เขาดาวได้ถึง6 โมงเช้า นะครับแต่ <laughs> มันก็จะมีบางที่แอบเปิดยัน9 โมง 10 โมงนะ ที่ออกข่าวมายิงกันตอนเช้าที่กรุงเทพ เปิดทุกวันมันก็เปิดได้นะไม่ค่อยไปดูกัน ข้อ8การกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปนี้ ผิดตามคำสั่งคสช.ที่ 22/58 นะครับ ยกเว้นข้อไหน
ข้อสี่ป่ะครับ
ข้อ4ถูกต้องข้อ4เปิดกิจสถานบริการโดยไม่อนุญาตนี่ไม่โดนนะครับอันนี้เคยออกข้อสอบนะออกข้อสอบมาไปจำมาด้วย มันมี6หรือ8หรือเท่าไหร่หรือ7ไม่รู้7มั้ง7ข้อหามันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละใช่ไหมปล่อยให้เด็ก20ปีเข้าไปใช้บริการขายเหล้าให้กับเด็กอายุต่ำกว่า20ปล่อยให้มีการพกอาวุธนะครับฐานการค้ามนุษย์เปิดทำการเกินกว่าเวลาที่กฎหมายบัญญัติอะไรประมาณนี้นะฮะ ขายเหล้าเกินเวลาอะไรสักอย่างเนี่ย ค่อยไปดูนะครับ อันนี้ก็เคยออกข้อสอบนะครับจำไว้ด้วยแล้วก็ยังใช้อยู่เป็นกฎหมายตัวแรงนะตอนนี้ คำสั่งคสช.ที่ 22/2558 เพราะว่าถ้าโดนเนี่ยก็จะโดนปิด5ปีใช่ไหม ร้านก็จะโดนปิด5ปีนะครับ อย่างซิงค์เนี่ยโดนปิดไป5ปีแล้วทำไมมันเปิดมากลับมาเปิดได้เอาไม่เข้าใจ <laughs> นะตรงนั้น บังกะโลเมื่อก่อนมันบังกะโล การประกอบกิจการใดต่อไปนี้นะครับไม่ต้องยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม ข้อ1ต้องขอไหม
ต้องขอครับ
ถ้ามันเปิดทั้งรายเดือนแล้วก็รายวันเนี่ยต้องขอนะครับถ้ามีรายวันเนี่ยก็ถือว่าต้องขอข้อ2ต้องขอไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
ข้อ2ไม่ต้องนะครับเพราะว่าเป็นที่พักของราชการใช่ไหมให้บริการในอุทยานไม่ได้เพื่อแสวงหากำไรมาแบ่งปันกันอันนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อ3ข้อ3ต้องขอใช่ไหมเพราะว่า
ขอ เกินสี่ห้อง
เกิน4ห้องใช่ไหม ไม่ที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมมีอะไรบ้าง องค์ประกอบ4อย่าง
โฮมสเตย์
องค์ประกอบ4 อย่างอะไรบ้าง
สี่ห้อง สี่ห้องครับไม่เกิน 20ห้อง
4 ห้อง 4ห้องไม่เกิน20คน อะไรอีก
ราชการ
ไม่ใช่4ห้องไม่เกิน20คน รายได้เสริมแล้วก็ต้อง แจ้งนายทะเบียนด้วยนะถ้าไม่ครบ4อย่างนี้ก็ต้องขอนะครับต้องขอใบอนุญาตสถานบริการ นะถึงแม้จะมี4ห้องแล้วก็ให้พักไม่เกิน20คนแต่ถ้าแบบ ตั้งใจเปิดว่าไม่ใช่เป็นโฮมสเตย์เนี่ยก็ถือว่าต้องขอใบอนุญาตนะ เดี๋ยวนี้มันเลี่ยงกันเยอะนะครับมันมีการตีความมาแล้วนะครับว่ามันต้องเป็นการหารายได้เสริม นะครับมันไม่ใช่แบบ จะตั้งรีสอร์ทมา4ห้องเพื่อที่จะเลี่ยงกฎหมายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ มันข้อนี้ตอบข้อ2นะครับ ข้อ1กับข้อ3เนี่ยต้องขอ อนุญาตนะครับต้องขออนุญาตไม่เข้าหลักเกณฑ์ โรงแรมประเภท2หมายถึงข้อ10โรงแรมประเภท2หมายถึง
สองครับ
ข้อ2นะครับก็คือมีห้องพักกับห้องอาหารใช่ไหมห้องพักกับห้องอาหาร โรงแรมประเภท1มีห้องพักอย่างเดียวห้องพักไม่เกินกี่ห้อง
50ครับ
ไม่เกิน50ห้องมีพื้นที่ไม่เกินเท่าไหร่ ไม่ต่ำกว่า
8 ตารางเมตร
8 ตารางเมตรประเภท3ประเภท4ต้องมีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า
14 ตารางเมตรครับ
14 ตารางเมตรโอ้แม่นแม่นแม่น ไม่รวมห้องน้ำใช่ไหม
ครับ ต้องมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ
ประเภทไหนขอตั้งสถานบริการได้บ้าง
ประเภท 3และ4ครับ
3และ4นะครับ3และ4ขอตั้งสถานบริการได้ มาดูข้อ11นายทะเบียนโรงแรมไม่ออกใบอนุญาตนะครับอุทธรณ์ต่อใคร กี่วันนะครับ อุทธรณ์ต่อใคร
กรรมการ
อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการนะครับภายใน15วันนะข้อนี้ตอบข้อ1ข้อนี้ตอบข้อ1การโอนใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจโรงแรมภายในกรุงเทพต้องได้รับอนุญาตจากใคร การโอนใบอนุญาตต้องได้รับอนุญาตจาก ใคร จากนายทะเบียนใช่ไหมนายทะเบียน โรงแรมกรุงเทพคือใคร
อธิบดีหรือเปล่า
อธิบดีกรมการปกครองนะครับอธิบดีกรมการปกครอง นะครับในต่างจังหวัดคือใครเป็นนายทะเบียนโรงแรม
ผู้ว่า
ต่างจังหวัดเป็นผู้ว่านะครับ เป็นผู้ว่าโอเค คราวนี้ถามในกรุงเทพใช่ไหมในกรุงเทพก็ตอบอธิบดีกรมการปกครอง ใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมสูญหาย ยื่นขอรับภายในกี่วัน กี่วัน โรงแรมรู้สึกเท่าไหร่วะ15หรือ30นะพี่ดูอ่ะ โรงแรม ใบอนุญาตสูญหายใช่ไหมเมื่อกี้ถาม ใบอนุญาตสูญหายต้องขอแทนภายใน30วันนะครับ ยื่นขอแทนภายใน30วัน ผิด ข้อนี้ตอบ30วัน ตอบข้อ3ผู้ขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมต้องไม่เคย ต้องคำพิพากษา เรื่องต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด
ค้ามนุษย์ปะครับ
ค้ามนุษย์ไม่มีนะครับ ค้ามนุษย์ไม่มี คือพี่ยังไม่มีเวลามา list ออกว่าแต่ละพรบเนี่ยมันห้ามอะไรบ้างนึกออกไหมมันก็จะต่างกันนิดนึงใช่ไหมสถานบริการก็ คล้ายๆกันแต่ก็ต่างกันใช่ไหม สถานบริการไม่มีเรื่องยาเสพติดเห็นไหมแต่โรงแรมเนี่ยเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ก็ ว่างก็ไป list มาแล้วกันนะครับไม่ list ก็ได้จำได้อยู่แหละมันแค่พรบแล้วสี่ตัวสี่กฎหมายนะครับ ข้อ15นะครับผู้มีอำนาจแต่งตั้งนายทะเบียนโรงแรมคือใคร นะ
รัฐมนตรีครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตามนิยามใช่ไหมมาตรา3ก็บอกว่า นายทะเบียนคือผู้ซึ่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งคือผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้ง ซึ่งก็มีประกาศแต่งตั้งมาในตอนหลังนะครับแต่งตั้ง ในจังหวัดอื่นคือแต่งตั้งผู้ว่าในกรุงเทพคือแต่งตั้งอธิบดีกรมการปกครอง นะครับ ประธานกรรมการคณะกรรมการส่งเสริมและกำกับธุรกิจโรงแรมคือใคร ประธานคือใคร
เนมตอบปมทไป
ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเหมือนกับอะไรเมื่อกี้โรงรับจำนำใช่ไหม นะครับประธานก็คือปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมต้องไม่ต่ำกว่ากี่ปี ผู้ขอรับใบอนุญาตกับผู้จัดการโรงแรมเป็นคนเดียวกันได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ครับ
ผู้ขอรับอนุญาตกับผู้จัดการโรงแรมเนี่ยก็เป็นคนเดียวกันได้ผู้ขอรับอนุญาตมีหน้าที่แค่เกี่ยวรับผิดชอบกับเรื่องการอะไรนะการเกี่ยวกับอนุญาตโรงแรมนะแล้วก็ส่วนผู้จัดการโรงแรมเกี่ยวกับการดำเนินกิจการโรงแรม นะครับอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ นะครับในกฎหมายก็มี กำหนดหน้าที่ใช่ไหมกำหนดหน้าที่ของร่วมกันของทั้งผู้ขอรับใบอนุญาตแล้วก็ผู้จัดการโรงแรมมีอะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่กำหนดหน้าที่เฉพาะของผู้จัดการโรงแรมใช่ไหมผู้จัดการโรงแรมก็เรื่องเกี่ยวกับการบันทึกใบรล3รล4การส่งใบรล4ให้กับสำเนาใบรล4ให้กับ นายทะเบียนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปจำดู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองข้อนี้ตอบ20ปีบริบูรณ์เหมือนกันนะครับ ตอบ20ปีบริบูรณ์เหมือนกัน กรณี ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมถึงแก่ความตายนะครับ ทายาทต้องยื่นภายในกี่วัน
180ครับ
นะครับแล้ว180วันนะครับถ้าไม่ยื่นภายใน180วันก็ถือว่า ใบอนุญาตสิ้นอายุนะครับต้องขออนุญาตใหม่ ข้อ20ผู้จัดการต้องส่งสำเนาทะเบียนผู้พักสำเนาทะเบียนผู้พักก็คือ ใบรล4นะครับใบรล4ไปให้ นายทะเบียนภายในระยะเวลาเท่าใด นะครับ ส่งทุกเท่าไหร่
2 สัปดาห์มั้งครับ
1สัปดาห์ส่งทุกสัปดาห์นะครับ
อ๋อครับ
วิธีการส่งได้3แบบใช่ไหมส่งด้วยตนเองส่งทางไปรษณีย์ตอบรับแล้วก็ส่งทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าเราเข้าไปดูในเว็บของกรมเราอะมันก็จะมีหน้าให้ส่งอยู่ใช่ไหม ส่งทะเบียนผู้พักจากออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในต่างจังหวัดนี่ส่วนใหญ่ก็ยังส่งแบบ manual อยู่นะ ส่งแบบ manual วิ่งเข้ามาส่งที่อำเภออะไรอย่างนี้ ใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมมีอายุเท่าไหร่
5 ปีป่ะครับ
ใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีอายุ5ปีนะครับ อายุ5ปี โรงแรมประเภทหนึ่ง ใบอนุญาตเท่าไหร่
10,000 บาทครับ
10,000 บาทใช่ไหมต่อ5ปีจ่ายแค่ปีละ 2,000 คิดดู <laughs> ถูกไหม ปีละ 2,000 ต่อใบอนุญาตล่ะถ้าต่อใบอนุญาตเสียเท่าไหร่ประเภทหนึ่ง
1,000 บาทดูครับ
ต่อใบอนุญาตเท่าไหร่ เท่าไหร่วะครึ่งหนึ่งป่ะ
อืม
ครึ่งหนึ่งดิ ค่าธรรมเนียมต่อใบอนุญาตโรงแรมก็ครึ่งเดียว ก็คือแค่ 5,000 บาทนะครับแค่ 5,000 บาท ค่าธรรมเนียมรายปีล่ะจ่ายห้องเท่าไหร่
ตามกฎกระทรวง40 บาท
ตามพรบ80 บาท ตามกฎกระทรวงตอนนี้ได้รับการยกเว้นนะไม่เสียสักบาทนะครับ
อ๋อ ตอนนี้ไม่เสียเลย
ใช่ กฎกระทรวงออกมายกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับ ระหว่างวันที่1กรกฎาคมถึง30มิถุนายน2565ตรงนี้ นะ เนี่ยต่ออายุครั้งละกึ่งหนึ่งของค่าธรรมเนียมนะ กึ่งหนึ่งก็ ประเภทที่1ก็ต่ออีก 5,000 บาทใช่ไหมก็ตกปีละ1,000โอ้โหถูกชิบหาย นะฮะ แต่ตอนนี้แย่กันทั้งประเทศนะครับโรงแรมแย่ไปหมดแล้ว ไม่มีคนพัก นะฮะไม่มีคนพักแล้วก็ ปิดกิจการไปเยอะนะบางโรงแรมนี่เขาหยุดไปก่อนเลยนะหยุดไปก่อนเลยเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นค่อยกลับมาเปิดใหม่ นะฮะ แย่ ยิ่งเมืองท่องเที่ยวยิ่งแย่ นะครับ ข้อต่อไป อันนี้คือ นายชัยพลใช่ไหม ลุงพลเราขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมนะครับ มีห้องพักจำนวน15ห้อง อีบ้านกกอกนี่เขาก็มีโรงแรมบริการนะแต่เขาไม่ได้ขออนุญาต อีที่ไปให้ยูทูบเบอร์พักเนี่ย ไปแอบส่องมาละ ให้เช่าเป็นรายวันอะไรอย่างนี้เป็นแบบเพิงไม้ไผ่อะไรเงี้ยเป็นกระท่อมนะ ประมาณ10กว่าหลัง ให้ยูทูบเบอร์เช่าอยู่ในสวนยาง ก็ถือว่าประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่รับอนุญาตนะครับ ที่บ้านกกอกแต่ก็ ไปแต่ก็มีเรื่องอีกนะครับก็เลยไม่ไปทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปก่อนนะครับ ไม่ได้มีหน้าที่ไปตรวจอยู่แล้ว นะมีห้องพัก15ห้อง มีร้านกาแฟนะก็คือมีร้านอาหารด้วยนะครับต่อมา วันที่1นะ keyword อยู่วันที่1นะครับปี64 จะไปชำระค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือต้องรู้ก่อนว่าเป็นโรงแรมประเภทไหนใช่ไหมเป็นโรงแรมประเภทไหน15ห้องมีร้านอาหาร
ที่สองครับ
ประเภทสอง
เป็นประเภท2ใช่ไหมแล้วก็ วันที่1มิถุนาตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีใช่ไหมค่าธรรมเนียมห้องพักนะครับเพราะฉะนั้นก็จะจ่ายแค่ ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะครับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตครั้งแรกเนี่ยก็คือเสียเท่าไหร่ประเภท2
20,000
ตอบ 20,000 นะครับตอบข้อ3 20,000 บาท ถ้าต่อใบอนุญาตอ่ะเสียเท่าไหร่
10,000ครับ
10,000
10,000ใช่ไหมกึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าต่อก็ต้องเสียกึ่งหนึ่งก็อ่านโจทย์ดีๆ นะครับอย่างแรกคือต้องตีให้ออกก่อนว่ามันเป็นโรงแรมประเภทไหน ใช่ไหมข้อสอบหลังๆมามันจะไม่ถามตรงๆอ่ะ มันจะให้เราคิดก่อน เพราะว่าข้อสอบออกแค่ ถ้านับในส่วนของกฎหมายออกแค่90ข้อใช่ไหมแล้วก็อังกฤษออก10ข้ออะไรเงี้ยมันก็จะให้เราคิดเยอะหน่อยบางปีก็ถามนี่แหละเรื่องค่าธรรมเนียมนี่แหละ รู้สึกจะบัญชี59มั้งหรือ58ไม่รู้ถามเนี่ยเรื่องค่าธรรมเนียม ห้องพักนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันออกกฎกระทรวงใหม่ลดจาก80บาทเหลือ40บาท เขาจะคิดว่าให้จำนวนห้องมาเท่านี้นะครับ โรงแรมประเภทนี้จำนวนห้องเท่านี้เหมือนโจทย์ข้อนี้เลยนะครับว่าคิดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ ประธานคณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำคือใคร
ปมท
ปลัดกระทรวงนะครับปลัดกระทรวง ผู้ดำรงตำแหน่งต่อไปนี้ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานตรวจโรงรับจำนำ
ผู้ว่า
ผู้ว่าไม่ได้เป็นผู้ว่าเป็นอะไร
เจ้าพนักงานออกใบอนุญาต
พนักงาน
เป็นเจ้าพนักงานออกใบอนุญาตนะครับผู้ว่า เขาได้ถูกต้องตามพรบโรงรับจำนำ ข้อ1ถูกไหม เลิกกิจการต้องกี่วัน
7 วัน
ข้อ1ต้อง7วันใช่ไหมข้อ2ผิดตรงไหน
15 ปีครับ
ต้องเด็กไม่ต่ำกว่า15ปีใช่ไหมข้อ2ข้อ3
ถูกครับ
ข้อ3ถูกข้อ4
16ครับ
ต้อง16ตารางเมตรใช่ไหมอันนี้ตอบข้อ3ครับ ที่ถูกต้อง ข้อ26ห้ามมิให้ผู้รับจำนำเรียกดอกเบี้ยเงินต้นไม่เกินกี่บาทคิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ2ร้อยละ2ก็คือเงินต้นไม่เกิน 2,000 บาทใช่ไหมให้คิดร้อยละ2นะครับตอบข้อ4ข้อ27ผู้รับจำนำทำบัญชีทรัพย์จำนำที่ขาดส่งดอกเบี้ยเป็นเวลากี่เดือน
4 เดือนครับ
ใช่ไหม4เดือนนะครับทรัพย์จะหลุด ยังไง ต้องยังไง
บวกอีก30 วัน
ประกาศอีก30วันถ้าไม่มีคนไถ่ก็จะตกเป็นของผู้รับจำนำ นะครับ ข้อ28เจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตตั้งโรงรับจำนำในกรุงเทพคือใคร
อธิบดีครับ
อธิบดี
อธิบดีใช่ไหมจังหวัดอื่นก็คือผู้ว่านะครับในกรุงเทพคืออธิบดีกรมการปกครองนะฮะ ข้อ29นะครับนายแดงไปจำนำ 20,000 บาทนะครับต่อมาอีก20วันก็คือเกิน15วันไปแล้วใช่ไหมก็ต้องคิด1เดือน นะครับต้องการไถ่ทรัพย์จำนำคืนโรงรับจำนำคิดดอกเบี้ยในอัตราสูงสุดตามกฎหมายต้องชำระเงินเท่าไหร่ ก็ 20,265 บาทใช่ไหม ที่ในตัวอย่างที่พี่ติวไปเมื่อกี้แหละ 20,000 บาทก็ต้องคิด 2,000 ก่อนใช่ไหม 2,000 ร้อยละ2ก็คือ40 บาทนะครับ 18,000 ร้อยละ 1.25 ก็คือ225 บาทนะครับก็รวมกันเป็น265 บาทบวกกับเงินต้นที่ต้องไปไถ่อีก 20,000 บาทเป็น 20,265 บาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1เดือน นะครับคิดอัตราดอกเบี้ยสูงสุด 20,000 เนี่ย265 บาท คิดเป็นหมื่นละ เท่าไหร่นะ132.5 บาท ใช่ไหมถูก นะครับ ข้อ30เอกสารแสดงข้อจำกัดความรับผิดนะครับ ตามกฎกระทรวงเนี่ยตามประกาศนะครับตามประกาศเนี่ย กำหนดให้โรงแรมต้องรับผิดชอบไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ รับผิดชอบไม่น้อยกว่าเท่าไหร่
8
5,000ป่ะครับ
5,000นะครับตอบข้อ3 5,000 บาท โอเค30ข้อเมื่อวานได้กันเท่าไหร่
17ครับ
25ครับ
เวลาอีกเยอะนะค่อยๆเก็บเดี๋ยวพี่ก็ติวไปเรื่อยๆเดี๋ยวคราวหน้าสอบใหญ่ดีไหม สอบใหญ่นี้อยากได้กี่ข้อ
ได้
ได้หน้าลืมหลังครับพี่
ได้หน้าลืมหลัง
50
50ข้อก็ได้เดี๋ยวให้ทำ เดี๋ยวกลับมาจากตีกอล์ฟก่อน
<laughs>
โอเค อันนี้คือ จะไปอ่านต่ออีกไหม ครับขอบคุณสำหรับการติดตามคอนเทนต์ติวให้เด็กมันฟังนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พวกเราได้ที่ช่อง YouTube The Gangster by MooPanda นะครับหรือทางเพจ The Gangster เตรียมสอบปลัดอำเภอ นะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือสรุปกฎหมายปลัดอำเภอนะครับ2เล่มเพียง850 บาทนะครับได้ที่เพจ The Gangster เตรียมสอบปลัดอำเภอนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ